ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของพอลลี่นะคะพอลลี่ฝันหน่อยๆนะคะฝันบ่หลายนะคะฝันว่าได้ ทองนะคะฝันว่าได้ทองแล้วก็ฝันว่าคนมาซิมนะคะ คนมาซิมใส่หูเป็นเลขสองตัวเลขเบิ้ลนะคะจะเป็นตัวใดไปเบิ้งไปชมน้ำกันเลยค่ะ แปด
ไปซื้อหกหนึ่งแปดเลยเด้อ
ที่พ่อฝันว่าผู้เฒ่ามีลูกแปดได้ลูกแปด
แมน
ไปหาหกหนึ่งแปดบ่ได้ได้ตัวใดมาบ้านี้
ได้ เจ็ดหนึ่งแปดกับหกหนึ่งแปดหกหนึ่งแปดนี่ใบเดียว
เอาก็ได้สามตัวท้ายเจ้าสนะ
ได้สามตัวท้ายอยู่แต่ว่าแห่งมันได้เสียใจว่ามันได้น้อยจะหาเอาไว้หลายใบ
อื ม พอลี่ว่าผู้เฒ่าได้ลูกแฝดเพิ่นตีหนึ่งแปดนนทิยาตีหนึ่งหนึ่ง เพิ่นได้หกหนึ่งแปดอู้ได้สามตัวท้าย
หกหนึ่งแปดได้มาจากสายหูบอนลูกชายไปเซเว่นซี่ได้ หมายเลขสิบแปด
อืม
ก็เลยว่าโอ้ยมึงเป็นหาเป็นหกเท่านั้น
อืม
แต่ว่ามึงเป็นผู้ใหญ่แล้วเอาเป็นหกซะไป
อื
เลยไปซื้อหกหนึ่งแปด
ม ก็ได้สามตัวท้าย
ไปหาอยู่นั่นหาเจ้าอยู่น้ำกันซี่หาเจ้าน้ำกัน ผู้ใดมีหกหนึ่งแปดเอามาให้ข่อยดู หกหนึ่งแปดนี่ใบเดียวเพราะว่ามีแต่ซุ่มใบเดียวซุ่มชุดบ่มีเขาว่า
อืม กับเบิ่งสั่นได้สิได้หลายใบเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สามตัวหมุนมันก็ได้อยู่สี่พัน
เป็นย้อนเล็กน้อยยืนอยู่กระดง
เฮ้ยหนูก็ตีหนึ่งหนึ่งเนาะ อ่าแม่นมันออกข้างหน้าศูนย์หนึ่งหนึ่งน่ะเด้
อันละเอาด้วย
เขาตีว่าเป็นเนาะเด็กน้อยนั่งเด็กน้อยลูกแฝดเขาเจ้าเอาไปยืนเฮี้ยมกันว่าผู้ใดสิสูงใครสิต่ำมันบ่สูงเทอกัน <laughs> มันเลยเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งสามตัวหน้าโอ้ย เอาเว้ายี่ได้นี่ตั้งแต่งวดก่อนนี่ก็หันได้ขึ้นเงินบ่แม่นบ่อันแปดเก้า
ไปขึ้นว่างเอามาซีเรียสกันละ
อืมขึ้นแล้วแต่ว่าอันนี้ของงวดนี้บ่ทันขึ้น
อันนี้ก็ที่ไปขึ้นตอนนั้นสิไปขึ้นตอนนั้นมาซีเรียสคือกัน
อืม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 
มันจังเฮง มันมีเคล็ดลับ
เคล็ดลับเคล็ดลับไปไปขึ้นแล้วไปซื้อเลขให้ถึงรางวัลใหญ่เด้อบัดนี้ให้หนูทายทำนำแน่
ครับ
<laughs> เขารีใจดีดี
กินน้ำจักหน่อยกันครับ
อืมดวงพอลี่สิถึงรางวัลใหญ่แม่บ่หนีไปไสล่ะนี่
มันนั่น ในอดีตสมัยเป็นหนุ่ม
จ้า
สมัยเป็นหนุ่มถือรางวัลที่สอง
พ่อ
ครับ
อย่าบอกเรื่องเงินมาแต่งเมียนี่ก็รางวัลที่สอง
ถูกรางวัลที่สองถือ ถือเจ็ดตัว บ่อันผู้นี้เก็บได้ครับ เป็นตกหล่น
โอ้ตะเลียตนตกหล่น <laughs> ตะเลียตนแม่
จักตกหล่นหม่องไหนเราเก็บได้
อืม เพิ่นได้ยินอยู่นะนินทาเพิ่นงวดนี้ฝันบ่พ่องวดนี้ฝันบ่
บ่บ่ถือกันครับว่างวด ฝันอยู่ครับฝันงวดแรกที่บอก
ฝัน
หมอรวยไปนั่นฝันว่าเจ้าของได้กินทอง
ฝันแต่แต่ต้องงวด หึ
ฝันว่าได้กินทองไหม
เอากินท้องจังได
อัน ว่าฝันว่าไปงมหาอย่างบุกับหมู่ที่ว่าสิเป็นป่ากับบ่แม่นจักสิไปงมหาอย่างนี้น้ำคลองยาวๆไปแล้ว
ค่ะ
เลยได้มาอันหนึ่ง ซ้ำสองนิ้วความยาวมันแล้วก็มีอหยังเป็นคราบติดอยู่แล้วก็ยาวมาฮอดประมาณสุดฝ่ามือฮอด
ค่ะ
แล้วก็ เลยเอาบ้างไว้ หมู่หมู่ หมู่เลยฮู้ว่ามันเป็นทอง หมู่เลยว่าเลยทำท่ารอเนื้อ
อืม อืมอืมอืม
มาให้ รอเนื้อแล้วก็ตบตัวให้มันเป็นก้อนสี่เหลี่ยมซ้ำกัน
ค่ะ
เอามาว่างให้ ก็เลยว่า เอาอันนี้ของมึงเดี๋ยวนี้ กูเลยกัดกัดปุ๊บมันเลยเป็นเนื้อเลยกินไปครึ่งนึง
ค่ะ
ก็เลยว่าเอ้ามันบ่แม่นของกูเด้กูบายเบิ่งมันแข็ง มึงเอามาให้กูเดี๋ยวนี้
ค่ะ
มึงเอามาผิดแล้วก็ซ้ำเอาโอ้โอ้กูสิให้กูจับผิด มันก็เลยเดขึ้นมาให้ได้จับเบิ่งมันเป็นแข็งแข็ง เลยเอาล่างน้ำล่างน้ำมึงปุ๊บเป็นก้อนทอง
ค่ะ อืม
เป็นก้อนทองเป็นทองแท่งยาวๆเลยว่าว่าบ่ได้เดี๋ยวมึงสิหลงมึงสิว่าของมึงอีก
อืม
ของเลยกัด กัดกินเครื่องนึงกินทองเครื่องนึงถ้าแม่นมึงร้อยไปก็ต้องฮู้ว่าแม่นของกูเหลือเครื่องเดียว
อืม
ความคิด
อืมอืมอืมเฮ็ดที่ไม้ไว้
ครับการนี้ล่ะเลยบ่ฮู้ว่าสิตีว่าจังได
อ้าวพ่อได้เขียนเลขไว้บ่
บ่ได้เขียนครับ
ก่อนที่ฝันว่าได้ทองนี่เขียนเลขไว้บ่
บ่ครับเพราะว่ามันนั่น ฝันต้องงวดไหมเลขออกจากมือนี่ฝัน
เราในใจคิดว่าสิตามตัวใดสันตั้งแต่ต้องงวดน่ะ
ก็เลยบ่ได้เขียน บ่ได้คิดเลยคิดบ่คิดว่าสิตีเป็นอันนั้น
บ่แม่น
แล้วฝันอันนึงฝันเอาเปรียบด้วยบัด
ฝันว่าจังไดฝันเอาเปรียบแต่หนูลงรถมาแล้วเพราะว่าฝันฝันงวดนี้ฝันเอาเปรียบ
อ่า
<laughs> บ่คือเด็กน้อยแฝดว่าซั่น
ฝันเอาเปรียบนี่ เมียบักเชือ
ค่ะ
ว่าบักว่าบักเชือนี่จ้างไปว่าให้วาดรูปให้
ค่ะ
ไปวาดรูปวาดรูปบักเชือล่ะบัดนี้เมียบักเชือเลยว่า นั่งเบิ่งนำเนี่ย จ้างเงินพ่อก็นั่งจังซี่เนาะนั่งเอาขาขึ้นหันขาหนึ่งแล้วก็วาด
ค่ะค่ะ
มันเลยนั่งเบิ่งนำเนี่ยมันเลยมานั่งตัก
ค่ะ
พอมานั่งตักมันว่า จับไว้นำเนี่ยมัน จับตัวมันก็บ่ให้จับมันให้จับนมข้างหนึ่ง
อืม
สิตีว่าจังไหนมันอายุเท่าใดซั่นเด้เดี๋ยว เลยว่าบ่ทันอาสิไปถามอายุมัน ให้บ่ทันได้ฮู้
สิไปถามอายุเฮ็ดหยังคือบ่ตีโลดจับนมก็เนาะแม่แม่ตุ้ยนี่ตีเลขแม่นแม่ตุ้ยตีมาดูสิตีคือหนูตีบ่ มือมันก็หาแล้ว นมมันตีได้สองอย่างเนาะมันเป็นศูนย์กับเป็นหนึ่ง หาหนึ่งกับหาศูนย์แหล้ว
จับนี่ก็ มีแต่เจ็ดกับห้านี่
แม่น นมแม่หนูหนูตีหาศูนย์ว่ะหาศูนย์หาหนึ่ง
แต่ว่าคิดว่าสิแม่นอายุ
อันเพิ่นนั่งข้างหน้ามันบ่พ่อนั่งข้างหลังมันบ่
ครับ เนี่ยมันว่าขอเบิ่งนำแน่นว่า
ถ้าอืม
สิมาเบิ่งว่าสิวาดรูปจังไดมันเลยมานั่งตัก
ประโยคนึงเนาะประโยคนึง
จับหม้องนี้ก็บ่ให้จับมันบอก
นมอยู่ข้างหน้าเนาะเอามือจับ
อ่า มันว่า
ผู้หญิงผู้หญิงนั่งอยู่ข้างหน้าพ่ออยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหน้ามันมานั่งซ้อนตักนี่นั่งใส่ตัก
เพิ่นนั่งตักพ่อพ่อนั่งอยู่ข้างหลังเอ้าดูว่าเลขงวดนี้บ่บ่เลขสี่เลขห้าบ่เลขห้ากับเลขหกอยู่ท้ายเด้องวดนี้
อืม
คันแม่นหนูฝันนี่คันฝันแบบนี้เลขเลขหกพ่อบางที่พ่อก็เป็นได้เลขหกบางที่ก็เป็นได้เลขห้าเนาะอยู่ท้ายแล้วหนูว่า
ว่าบ่แม่นเป็นเก่าจังซี่แต่เขียวก็บ่ยังอีก
อืม แขวบางที่เด็กน้อยเกิดใหม่ก็บ่ยังเดะล่ะ
เออ
เด็กน้อยอัน
มันมานั่งทั้งหน้าแล้วมันจับนี่ก็บ่ให้จับมันบอกว่าจับหมองนมไว้ให้แน่
อนุบาล อืมให้จับนม
ก็เลย ก็เลยเอามือกำนมทั้งนี้มันน่ะกำไว้ นมเด็กน้อยเด็กน้อยนมเด็กน้อย
โอ้ยหนูก็ตี
เฮ้ยมาฝันเอาเปรียบตายห่ามันแท้นี่
หนูก็ตีศูนย์ห้านั่นแหละเอาพ่อตีหยังบัดนี้พ่อ
บ่ฮู้ยังบ่ทันได้ปรึกษากันว่าสิตีตัวใด
เอา เรากินทองดิให้ตีว่าตัวใด ทอง
ก็บ่ฮู้กันเออมื้อกินท้องกัน ฮู้เมียปุ๊บเด้ว่าเป็นท้องของฮู้เมียออกมาย่างออกมา เมียก็บ่ตื่นลูกก็บ่ทันได้ตื่นแต่ว่าได้ยินเสียงแว่วบอกนำนำร่องประตู
ค่ะ
บอกว่าสองสองเด้อ
อืม
ก็เลย
เสียงมีคนบอกว่าสองสอง
แม่น บ่ทันได้มีผู้ใดตื่นเลยเปิดเข้าไปเอ้า
อื
เปิดเข้าไปแล้วมันมาเว้าหยังสิซั่นเด้นึกว่าแม่นนั่นเขาว่าหยัง
ม เสียงผู้หญิงเสียงผู้ชาย เสียงคนบอก
เสียงว่ามันเสียงคือผู้หญิงนี่ล่ะ
อืม
เป็นผู้หญิงนี่ล่ะบอก
เสียงคนบอกสองสอง บ่เห็นโต ได้ยินแต่เสียง
จากผู้หญิงผู้ชายมันเป็นเสียงใหญ่ๆสีเศร้าๆอยู่เนาะเสียงเศร้าๆ
ตั้งแต่ต้องงวดเลยบอกสองสอง
แม่น
ก็เป็นคืนเดียวกันที่ฟาดฝันได้ทอง
แม่นขึ้นเดียวกัน
อืม
หมู่เมียมาเปิดประตูออกมา
แล้วแล้วคืนที่ว่าฝันว่าได้จับนมเขานี่คืนคนละคืนบ่พ่อ
บ่ คนละคืนครับฝันคนละคืนกัน
อันจับนมนี่บ่ตีบ่
ยังบ่ทันได้ตีว่าตัวใด
คันหนูตีหนูตีศูนย์ห้าห้าศูนย์เด้อ
ให้ให้ผู้อัน ให้ผู้เชี่ยวชาญตีรถ บ่ทันได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ
คันเป็นหนูฝันหนูว่าหนูตีได้แต่ห้าศูนย์กับห้าหนึ่งนมอาจจะเป็นหนึ่งหรือเป็นศูนย์
ตีไปหยังบัดนี้
ที่หาศูนย์ก่อน
เนาะแป้งเนาะก็ตีห้าศูนย์
ที่หาต้องศูนย์
ห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง
แต่ก็แต่ว่า
คันข้อตีบ่ได้ตีจังซั่นนี่
พอตีจังไดอ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ลงไว้ว่านนทิยาตีห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง
พ่อเป็นผู้ พ่อเป็นผู้เฒ่าเป็นได้แค่หกกับเก้าพ่อก็เลยว่านมนี่มันสิเป็นศูนย์
ค่ะ ค่ะ
พ่อก็เลยตีหกศูนย์เก้าศูนย์
หกศูนย์
กระซังก็สิแม่นเจ็ดศูนย์กับหกศูนย์ซะไป
เอาละมือบ่ตีบ่
บ่เพราะว่ามันได้จับไง
อ๋อพ่อตีหกศูนย์
ที่จับเป็นเป็นเจ็ดเป็นหก
แล้วก็เก้าศูนย์
ครับ
อืมอันนี้อันนี้ลงไว้ก่อนว่าพอ พอรีตี
มันสิมีศูนย์อยู่บ่งวดนี้คิดว่าบ่เป็นตัวนี้คนนี้
สามมาสามสองตัวหมด
อืม
ฮะ
สามสามหก
อืม เราไปซื้อกับเขาวมื้อเช้านี่
ไม่พอ
ค่ะ
อัน เมียพ่อใหญ่ตุนเอิ้นใส่พ่อใหญ่ลี่เดี๋ยวเดี๋ยววันแล้วเราเอิ้นผู้ใดลี่ได้อีกว่า ยืนซื้อกับเขาวอยู่มานี่มานี่
ค่ะ
เจ้าอยู่ไสเอาคือสิถามจังซั่น อย่าบอกว่ามาจีบเรื่องเลยว่า
เพิ่น เพิ่นฝันเกี่ยวพ่อบ่
มันแม่นได้เหรอ
เพิ่นมาเพิ่นฝันเกี่ยว
แม่แม่ออฝันแม่นขนาดเด้เพิ่นฝันว่าพ่อเป็นหยัง
มีคนฝันเกี่ยวเจ้าคักคักว่านี่ว่า
ค่ะ
เขาเลยคิดว่าสิแม่นอายุเจ้า กับบ้านเลขที่เจ้าอันนี้
อายุพอลี่เท่าใด
ไล่ตามเลขท้ายพศครับ
มันเออออกไป เราไม่นึกเหมือนเราบอก
เพราะว่าเกิดศูนย์ศูนย์
เกิดศูนย์ศูนย์อายุหกสิบหกย่างหกสิบเจ็ด
ครับ
อื ม
คันแม่นพศเกิดก็ห้าศูนย์
พศเกิดห้าศูนย์
สอง สองพันห้าร้อยแม่ก็สิห้าศูนย์ตัวเนาะกับศูนย์ศูนย์เท่านั้นตัว
อื ม บ่ได้ลงมันบ่นี่บ่ลงมันบ่เว้า
บ่ครับบ่
บ่ลงอันนั้นผู้อื่นฝันเนาะ
ครับผู้อื่นฝันผู้อื่นฝันครับ
อ้าวสรุปว่าผู้ลีฝันส่ำนี้เด้อค่ะ อันที่สองสองนี่บ่ได้ฝัน เสียงแว่วออกมามีคนเว้า บอกสองสองบ่เห็นโตได้ยินแต่เสียง เมียก็บ่ทันตื่นลูกก็บ่ทันตื่น แต่ว่าฝันว่าได้กำนมนี่นนทิยาตีห้าศูนย์กับห้าหนึ่งแต่ว่าพอดีตีหกศูนย์กับเก้าศูนย์พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตีได้ตัวใดก็คอมเมนต์แบ่งปันกันนะคะนนทิยาอาจจะตีบ่ถูกพอลี่อาจจะตีบ่ถูกนะคะ ต่างคนต่างตีงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นฝันว่าเด็กน้อยยืนอยู่กระดงเฮาก็ยังตีหนึ่งหนึ่ง นนทิยาตีว่าผู้เฒ่าได้ลูกน้อยตีเก้าหนึ่งหนึ่งมันก็ออกศูนย์หนึ่งหนึ่งสามตัวหน้าข้างล่างมัน ออกสองหนึ่ง <laughs> นะคะงวดที่ผ่านมานะคะงวดนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ ที่เป็นโตที่เพิ่นบอกมีเสียงแววออกมาน่ะคือสองสองบ่ต้องตียากเด้อพี่น้อง แต่ว่าอันที่ที่ฝันว่ากำนมนี่ได้ตีอยู่เป็นบ่พอ
แม่ ครับ
นะคะ แต่ว่าฝันว่าได้กินทองนี่บ่ทันมีผู้ใดตีฝันว่าได้ทองได้กินทองนี่บ่ตี
บ่บ่ตีจักสิตีว่าจั่งใด
ฝันว่าได้กำนมได้จับนมนี่ตีห้าศูนย์กับห้าหนึ่งนนทิยาตี แต่ว่าพอลี่ตีหกศูนย์กับเก้าศูนย์ แต่ว่าสองสองนี่มีคนบอกเสียงเสียงคนบอกว่าสองสองเพิ่นบอกว่าพ่อว่าเป็นบนหรือเป็นล่าง
บ่ได้บอกได้ยินเสียงแว่วแบบบ่ได้ฝันแหมย่างออกมาประตูเลยเด้ว่าสิไปเหี่ยว
อืม
สองสองเด้อชัดเจนเลยเด้แล้วห่วยตื่นจั่งใดจั่งสิตื่นมาเว้าเรื่องจะเรื่องเลขแต่ซั่นนี่ก็เลยเปิดประตูเบิ่ง
อืม แสดงว่า
เขาก็นอนอยู่
เพิ่นสิอยู่คนละภพเลยเนาะเพิ่นยืนอยู่แต่ว่าพ่อสิแนมบ่เห็นเพิ่นเพิ่นสิมาซิมว่าสองสองเด้อนะ
ก็เลยว่าห่วยตื่นขึ้นมาว่าซั่นได้เว้าได้คุยกันนี่มาบอกสองสอง
อืมสองสองเด้อ
นี่เปิดเบิ่งเขาก็นอนหลับอยู่
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง
งวดเบิ่งหนึ่งนี่คิดว่าสิเป็น หกสามเด้ที่รุ่นไพ่วาดให้รวยเบิ่งเด้
ตอนหมู่หนูมาสัมภาษณ์บ่มีรุ่นไพ่
บ่บ่มีครับหลังจากนนทิยาสัมภาษณ์แล้วจังค่อยฝัน
จ้า
ฝันว่าไพ่อันหนึงได้ปิดไว้จังซี่แหม
อืม
รุ่นขึ้นมาเบิ่งเขาว่าให้เล่นไพ่แทนแหน่มันคือเล่นสู้เขาบ่ได้แถวนี้
ค่ะ
ก็เลยรุ่นมาเบิ่งรุ่นมาเห็นแต่หัวมัน หัวมันน่ะตัวแรกนี่สิเป็น ออกจังซี่ล่ะ แต่มันก็บังอยู่เห็นแต่หัว
ค่ะ
ตัวที่สองหลุดมากก็เห็นแต่หัวคือกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยในใจคิดว่ามันต้องแม่นตรงนี้ล่ะ ก็เลยว่าขีดเป็นจุดไข่ปลาให้เบิ่งว่า ตัวข้างหน้าสิเป็นเจ็ดตัวข้างหลังสิเป็นสาม
อืม
เพราะว่าคิดว่าหัวตัวนี้เป็นสามแน่นอน
ค่ะ
คือมันมันสิเป็นหกก็บ่ฮู้ตัวหน้า
อื
ก็เลยก็เลยว่าเออถือว่าเจ้าของสิผิด
ม อืม เอาใกล้ๆมือจังสิมาถามอีกเด้อพ่อเพื่อพ่อฝันอีกเป็นโตนะคะ
ครับ
เพื่อเพิ่นมาย้ำใหม่นะคะ
เราเลี้ยงฝันฝันอยู่เลยว่ารอสิออกกับฝันที่น่ะ
ใกล้ๆสิออกจังสิมาอีก
ครับ
เพราะว่าจังสิชั่วเนาะพ่อเนาะแต่ว่านี่ต้องงวดบ่ได้ฝันเพิ่นมาซิมบอกสองสองหางเดียวนะคะ
ครับครับ อันนี้ต้องงวดนี้
ต้องงวดเลยมันบ่สองสอง
แต่ว่าท่องนี่บ่ฝันแต่ว่าสองสองนี่มือเดียวกันแล้วก็ฝันกินท่อง
อืมมือเดียวกัน
ฝันว่าได้กินท่องแล้วก็มันมีเสียงแววบอก
อืม
ว่าสองสองเด้อที่แรกว่ามันเอ๊ะเมียมาเว้าถึงว่าลูกมันจริงถึงว่าบ่แน่ใจว่าเป็นเสียงผู้หญิงผู้ชายเป็นเสียงสิ่งใหญ่ๆนะ
อืม อืม เอาใกล้ๆมือจังสิมาตามอีกเด้อค่ะขอบคุณพ่อหลายๆที่ให้แนวทางนะคะ
ครับครับ
ที่นั่งคุยนำเด้อ
ครับ